กรีดยางเหมือนกัน แต่ทำไม ได้น้ำยางไม่เหมือนกัน ได้ผลผลิตไม่เหมือนกัน เคยสงสัยไหมครับ มีอยู่ห้าอย่างด้วยกันครับหนึ่งครับ สายพันธุ์ต่างกันครับ เมื่อสายพันธุ์ต่างกัน ผลผลิตก็ย่อมต่างกันแน่นอนครับ สายพันธุ์ดีย่อมให้ผลผลิตที่ดีกว่า สองครับ การดูแลไม่เหมือนกันครับ บางคนใส่ปุ๋ยตรงสูตร ตรงความต้องการ ใส่เป็นประจำ และรู้จักกลุ่มธาตุอาหารเกรดพรีเมียมของต้นยางพารา บางคนรู้ว่าต้นยางพาราใช้ธาตุอาหารกี่อย่าง แต่บางคนไม่รู้เลยครับ รู้แค่ว่า ปุ๋ย สามครับ บางคนรู้ว่าต้นยางพาราชอบอะไร และไม่ชอบอะไร ชอบดินแบบไหน ชอบสารเคมีอันตรายไหม บางคนไม่เคยสนใจและไม่รู้เลยครับ สี่ครับ ยางเป็นโรค ไม่รู้ก็กรีด กรีดทั้งทั้งที่ต้นยางยังป่วย มันจะให้น้ำยางดีได้อย่างไร ใช่ไหมครับ ห้าครับ บางคนเริ่มเปิดกรีดตั้งแต่ต้นที่ยังไม่โตครับ ผมเข้าใจนะครับ ยางอายุยังเล็กอยู่ ก็ไปเปิดกรีดแล้ว ทั้งทั้งที่ วัดรอบต้นยังไม่ถึง ห้าสิบเซนติเมตร แต่บางคนเขารอให้ต้นยางอุดมสมบูรณ์แข็งแรง วัดรอบต้นได้ ห้าสิบเซนติเมตร ต้นใหญ่ กรีดแต่ละทีน้ำยางเต็มถ้วย ฉะนั้นอยากได้ผลผลิตดีๆ ต้องเข้าใจต้นยาง ไม่ใช่แค่ กรีดให้หนัก กรีดให้บ่อย การกรีดยางมันคือศาสตร์ครับ ไม่ใช่แค่แรง เอฟ ซี ท่านใดมีคำถามพิมพ์เข้ามา วิชาความรู้เรื่องยางพารามีอีกมากมาย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ